สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชาวเน็ตได้แชร์คลิปหญิงสาวคนหนึ่งถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งสามีตนเอง ภรรยาหลวงเปิดใจเมื่อวานกลับมาบ้านตอนเที่ยงคืนตื่นมาสามีบอกว่าจะไปเข้าเวรนะ ตนเองได้บอกว่าแน่ใจนะว่าจะไปเข้าเวร ทำอะไรคิดดีๆ ตัดสินใจดีๆนะ แต่ตนเองนั้นได้ข่าวมาว่าสามีคบกับผู้หญิงคนนี้ โดยผู้หญิงเป็นแฟนเก่าของญาติสามี สามีเลยไม่บอกที่บ้าน ที่บ้านไม่มีใครรู้ ผู้หญิงคุยอวดไปทั่วว่าจะแต่งงานเลยระแคะระคาย เลยสุ่มไปดู ก็เจอจริงๆ ซึ่งผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำในงานก็คือแม่สามีที่ไปด้วยกัน กลายเป็นประเด็นเดือดในโลกออนไลน์ทันทีเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กสาวรายหนึ่ง ออกมาโพสต์คลิปขณะนำทะเบียนสมรสไปงานแต่งงานของสามีตัวเอง ซึ่งกำลังเข้าพิธีรดน้ำสังข์กับผู้หญิงคนอื่นทั้งที่ตัวเองนั้นยังไม่ได้หย่าขาดจากภรรยาอย่างถูกต้อง เธอจึงรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัดสินใจบุกมาถึงงานเพื่อเป็นสักขีพยานและรักครั้งใหม่ของสามีเธอ ทั้งนี้หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก เพราะตัวของผู้ชายเป็นถึงตำรวจยศสูงไม่น่าทำเช่นนี้กับเธอได้ และหากหมดรักกันแล้วก็ควรจะทำการหย่าอย่างถูกต้องก่อนจะมาแต่งงานใหม่อีกครั้ง ถือเป็นการหักหน้าทั้งคนใหม่และคนเก่าทั้งสองฝ่าย พร้อมทั้งให้เอาเรื่องทางวินัยนายตำรวจรายนี้ด้วย